จดหมายเหตุกรุงศรี ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงตระหนักถึงความยากลำบากของประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึงเภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงสำหรับรักษาโรคมะเร็ง จึงมีพระดำริจัดตั้ง โครงการผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ เป็นโรงงานต้นแบบผลิตและพัฒนาเภสัชภัณฑ์ ที่ประสานความร่วมมือด้านเทคโนโลยี การผลิตเภสัชภัณฑ์กับนานาชาติ เพื่อให้ประเทศไทยผลิตเภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงสำหรับรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยตนเอง ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงกลุ่มยาได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ควรมิควร แล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี